ลมดี
มาที่บ้านมามาขอ มามานอน กลับไปทุกวัน
อ่า
วันลูกไปช่วยดูก่อนเพราะว่า ลูกวัยรุ่นมันเยอะ
อืมครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ คลิปนี้นะครับผมพาคุณผู้ชมมาที่ตำบลทรายขาวอำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานีนะครับมาชมสวน สวนที่อยู่ ท่ามกลางแมกไม้นะฮะมีบรรยากาศ ทุ่งนา มีทั้งบ่อปลา มีทั้ง สระบัว ต้นไม้นานาชนิดนะครับเป็นสวนของ เรียกว่าวัยรุ่นนะก็ได้นะครับวัยรุ่นสร้างตัวคุณเจกับคุณเก๋ซึ่งอายุยี่สิบกว่าๆแต่สามารถที่จะทำสวนของตัวเองนะฮะ ทำสวนของตัวเองให้มีรายได้ได้ ทั้งรายวันรายสัปดาห์รายเดือนและรายปีนะครับก็ไปชมกันนะครับว่าความสุขจากการมาทำสวนแบบนี้เขามีความสุขยังไงนะครับจากที่เคยไปทำงานในเมืองนะจบการศึกษามาก็ไปทำงานในเมืองแต่หลังจากนั้นก็มาทำ ใช้พื้นที่ในสวนที่บ้านของตัวเองเนี่ยนะฮะทำงานทำสวนทุกๆวันสร้างความสุขในครอบครัวแล้วก็ที่สำคัญครับมีรายได้มีรอยยิ้ม นะฮะแล้วก็ได้อยู่กับครอบครัวอย่างมีความสุขครับ อืมครับ เอานี่มาละ อืม ยี่สิบห้าบาทเลยนะ เอายอดยอดมากินไอ้นี่เร็ว อืม มะพร้าวน้ำหอมหอมมาก หอมหวานครับคุณผู้ชม อ่า
อ่าที่เราอยู่ค้าง
อืมฮะ
ขายขายรอบ
ครับ
ตัวเดียวก็จะขายได้อยู่ประมาณอาทิตย์ละสองร้อย
ครับอันนี้อันนี้เป็นปลาอะไรอยู่ในบ่อนี้ ครับอ๋อนี่ปลาสลิด
แต่ว่า
อ่า
ส่งมาจากอเมริกา
ครับ
คือเน้นเน้นกินก่อน
ถ้าถ้าสมมติว่าเราไม่มีตังค์วันไหนเราก็เอาข้าวไปนวด
อ่าอย่างอย่างน้อยเรา
ข้าว
เอาไปสีได้
ก็มีข้าว
เออข้าวยังมีข้าวกิน
อ่ายังมีข้าวกินแน่นอน
ยังมีข้าวกินยังมีปลาในนา
รับเราไม่อด
อ่าไม่อดแน่นอน
ไม่อดแน่นอน
อืมครับใช่ใช่
ฝนตกไม่มีตังค์ก็เอาหมูในคอกแต่ว่าหนูไม่กล้าขายหนูขายฝักเจ็ดบาท
อ่า เออ
เมื่อวันก่อน
มันแพงเกิน
มันแพงเกินสงสารคน
เออแพง
คือขายแบบว่าอ่าสงสาร
สงสารคนกิน
ใช่ค่ะเพราะว่าแต่
คนกิน
อืมอืม
ก่อนก็ลำบากนะลำบากมาก
ครับ อืมฮะ
แล้วก็มาเจอครอบครัวที่เขาเขาดีนะ
เออครับ
ก็เลยแบบ
อืม
คือเราเคยลำบากมาก่อนก็คืออยากแบ่งปันให้คนที่
ครับ ฮะ อันนี้ศัตรูพืชมันเยอะ แต่มันแต่ก็ได้แหละมันเราขายได้ราคามากกว่าได้ทุกอย่าง
ค่ะ บางที่นู้นก็จะแม่เอง
พวกที่เราจะต้องการ
อืม
แตกต่างเยอะนะคะเพราะว่า ถ้าในเมืองนั้น ถ้าเราไม่มีตังค์เพื่อนก็ไม่คบแล้ว
อืมครับ
อันนี้อันนี้เรื่องจริงเพราะว่าหนูเคยอยู่มาก่อน
อืม ครับ
อยู่ในเมืองต้องซื้อทุกอย่างทำงานต้องเป็นเวลาถ้าคุณทำไม่ได้ดังใจ หัวหน้าอย่างเงี้ยก็ต้องโดนตำหนิโดนว่าจริงไหมคะ
ครับ
แต่ถ้าเราอยู่แบบนี้เราอยากทำเราก็ทำ
อืม
ถ้าเราเหนื่อยเราก็พักเราได้นอนเราเรา คือเขาเรียกว่าอะไรมีเวลาให้กับครอบครัว ไม่ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ลูกเราเองเราสามารถไปส่งหรือวันไหนที่เราอยากจะไปเที่ยวเหมือนกับว่าอยากจะไปเที่ยวข้างนอกพาลูกไปเที่ยวข้างนอกเราก็พาไปหมดเลยอย่างเงี้ย
เออ
มัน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 มีความสุขกว่ากับชีวิตแบบนู้นนะหนูว่า
สบายแต่ไรแต่คือว่าก่อนจะจะมีความสุขคือมันต้องลำบากก่อน
ครับ อืมครับ
มันสุขก่อนถึงจะสบายทีหลัง
ครับสบายอ่าทุกข์ก่อนค่อยสบายทีหลังอืมครับ
อ่า ครับคือการเกษตร ที่ผมได้กลับมาทำก็เพราะว่า รักในการเกษตรเพราะว่าเด็กรุ่นใหม่เขาจะไม่ทำกันแล้ว
อืมครับ
คือ ผมเคยถึงเพื่อนเข้ามาอยู่ในบ้านแต่เขาก็คือชอบงานงานหลวงมากกว่างานพื้นบ้านครับ
ครับ อืม ชอบแบบนู้นมากกว่า อืม
เอาไอ้นั่นมาขึ้น ต้นไหนมาขึ้น
อ๋อนี่คือ ปลาในส่วนที่เราจับมา เอ่อขังไว้นะฮะเพื่อที่จะลด ลดกลิ่นนะ ให้มันคลายโคลนครับ อืม คือผสมกันไหมฮะ เป็นปลาอะไรบ้าง อืม อยู่ในนี้ทั้งหมด พอพอเขาจะมาซื้อเขาก็มา เราก็มาจับให้เลย
ก็ได้หมดค่ะ